แสดงว่าวันนี้ได้เยอะนะ
สรรพากร
สรรพากร
เจ้าหน้าที่สรรพากรเปิ้นมาบริจาคของส่วนตัวของเปิ้น
สุดยอดพรุ่งนี้ก็ขึ้นแสนแล้วเนาะ
หนูรับไป
40,000 กว่าบาท
3 วัน
เมื่อกี้อีก 30,000
ก็ 70,000ก็เป็นแสน ก็ของผู้ว่าอีก30,000 130,000เดี๋ยวเขาจะว่าน้อย ลำปางสงเคราะห์เขาให้100,000 ที่เราจะมอบ ขอบคุณมากช่วยกันกระจายข่าว ก็เดือดร้อนจริงๆเนาะไม่น่าเชื่อ เจดีย์เก่าแก่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวประเทศเนปาลนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยโดยศูนย์ดำรงธรรมทุกจังหวัดนะครับตั้งศูนย์เพื่อจะรับบริจาคจากพี่น้องประชาชน ตั้งแต่เราเปิดรับบริจาคมาจนถึงปัจจุบันนะครับได้รับเงินบริจาคจาก พี่น้องประชาชนและส่วนกลางต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้กำลังทยอยมานะครับก็ได้ประมาณหลายแสนบาทแล้วนะครับซึ่งในช่วงแรกเนี่ยเนื่องจากเป็นช่วงที่ได้รับความเดือดร้อนมากเราอาจจะปิดยอดก่อนแล้วก็จะระดมเงินส่งไปในนามของศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยนะครับที่จะมอบให้กับรัฐบาลในการส่งไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ชาวเนปาลต่อไป และอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำปางนะครับทุกท่านครับเนื่องจากว่าเพื่อนมนุษย์ของเราประสบภัยเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราครับในเรื่องของมนุษยชนนะฮะเราน่าจะช่วยกันในการ บริจาคครับที่ต้องการอย่างยิ่งก็คือในเรื่องของอาหารและน้ำดื่มซึ่งถ้าส่งจากประเทศไทยไปค่อนข้างจะไกลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสามารถรับบริจาคเป็นเงินสดได้นะครับเราก็จะรวบรวมเป็นเงินสดส่งไปให้นะครับ ตามบัญชีหมายเลขข้างล่างข้างหลังนะครับที่เราได้ประกาศไปแล้วนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมบริจาคครั้งนี้โดยทั่วกันครับขอบคุณมากครับ